ทนจริงๆครับไผ่ซางหม่นนะครับ เป็นไผ่กิ่งตอนนะครับ อันนี้คือสั่งมาปีที่แล้วนะครับ ดูนะ คิดว่าสภาพแบบนี้จะไม่รอดนะครับ แต่แล้วไผ่ซางหม่นก็ทำให้แปลกใจนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่ มีหน่อเล็กๆโผล่ขึ้นมานะครับ ก็ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็ให้ลงไว้ที่เดิมนะครับ ผมก็ ปีที่แล้วก็ปลูกตรงนี้นะครับ ปลูกตรงนี้ไม่ได้ดูแลให้เทวดาดูแลนะครับ โอ้โหไผ่สุดยอดนะครับ ความอดทนแข็งแกร่ง รอเวลาที่เหมาะสมนะครับ พร้อมที่จะ ชูยอด แทงทะลุดินขึ้นมานะครับ ผมคิดว่ามันตายก็เลยขุดมานะครับ ขุดมาดูนะ ปรากฏว่า เห็นเงาเล็กๆโผล่มานี่นะครับ มันเป็นไปได้อย่างไร นะครับ ทนความแห้งแล้งกันดารมา เป็นปี ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนนะครับ ตัวนี้ก็เข้าหน้าฝนนะครับ ไผ่ซางหม่นก็ไม่ยอมแพ้นะครับ ตราบใดที่ยังมีความหวัง ไผ่ซางหม่นก็ พร้อมที่จะ ลุกขึ้นสู้ต่อไปนะครับ นี่ครับ ไผ่ซางหม่น พร้อมลุกขึ้นสู้ชีวิต นะครับ ดูไปแล้วเหมือนชีวิตจะล้มเหลว แต่ ไผ่ก็ไม่ยอมแพ้ เมื่อมีโอกาสนะครับ มีฝนตกลงมากระหน่ำ 2-3 วันนะครับ ไผ่ซางหม่น แทงยอดขึ้นมานะครับ นะครับ ไม่ยอมจริงๆไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะครับ ผมปลูกแบบไม่ได้ดูแลนะครับ ปลูกตรงที่แบบ ขอบสระนะครับ ดินกรวดแบบนี้นะ มีดินกรวดปนทรายนะครับ บางทีก็มีดินดานแข็งๆอยู่นะครับ แต่ไผ่ซางหม่นต้นนี้นะครับ ก็ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะครับ เมื่อโอกาสมานะครับ ฝนตกอย่างหนักอย่างแรง 2-3 วันติดต่อกันนะครับ มันเป็นโอกาสดีที่ไผ่ซางหม่นลุกขึ้นสู้ต่อไปนะครับ ดังนั้นชีวิตคนเรานะครับ ถ้ามีโอกาสสู้ก็สู้ต่อไปนะครับ อย่าไป ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะครับ ต้องมีสักวันนะครับที่เราจะ โผล่พ้นพื้นดินลงขึ้นมานะครับ นี่ครับดูอย่างไผ่ซางหม่นนะครับ สู้ชีวิตจริงๆ ชีวิตที่ เหมือนจะขาดสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับไม่มีน้ำไม่ได้รดน้ำนะครับ แต่ไผ่ซางหม่นก็จะพยายามสู้ต่อไป แม้หนทาง สุดท้าย ดูจะมืดมนนะครับ แต่เมื่อโอกาสมาฝนมานะครับ ไผ่ซางหม่นก็ลุกขึ้นสู้ สู้ชีวิต ไม่ยอมแพ้ ขอให้เจ้าโชคดีสู้ต่อไป เดี๋ยวจะปรับปรุงให้ดีนะครับ ขุดหลุมให้ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ก็ทำหลุมให้กว้างกว่าเดิมนะครับ ไผ่ซางหม่นจะได้สู้ชีวิตต่อไปนะครับ นี่นะครับ เอาใบไม้ นี่มาใส่เพิ่มครับ คลุมดินไว้ คลุมหน้าดินไว้ไม่ให้มันแห้งนะครับ ใบไม้รักษาความชื้น เป็นใบขี้เหล็กครับ